รูอันนี้ช่างแม่ง
จะเก็บไว้ดูเล่น อ่ะ มาดูกันนะ ว่านักบินอวกาศจะเป็นไง
เดี๋ยวไปถึงความเจริญ
ความเจริญ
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 ทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีนะคะ
เออ
ทุกคน
<laughs> ดึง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  ดึง
ทุกคนฟังเราก่อนนะทุกคน
<laughs> อะไรพี่
ว่าพิมพ์ว่ามา
คือ ใครที่เล่น Facebook อยู่เนี่ยระวังไว้ให้ดีนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ระวังอะไรวะ
ทำไมพี่
คือมันจะมีแบบบางคนนะกดเข้าไปลิงก์แบบคือแบบโดนแท็กไปประมาณ100กว่าคนน่ะแล้วคือแบบกดเข้าไปในลิงก์อะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วทีเนี้ยก็โดนแฮ็กเฟซเว้ย
อ้าวพี่พิมพ์โดนมาแล้วเหรอ
พี่ไม่วางกระจายตรงนี้
ระวังให้ดีนะเว้ยถ้าใครแท็กอะไรเยอะแบบ95ถึง100คนนะคือลบแท็กไปเลยเว้ยแล้วไม่ต้องเข้าไปในลิงก์ด้วยเข้าใจป่ะอันนี้คือมาเตือนนะ
ฮะ
เพราะว่า
เข้าใจ
เข้าใจพี่
เพื่อนเราโดนไปเยอะแล้ว
อ๋อนึกว่าพี่โดนไปแล้ว
เออ
ไม่โดนเว้ยเพราะว่าตอนแรกพี่ก็เพื่อนพี่อะมันแท็กพี่เว้ยแบบประมาณมันแท็กอีก95คน
มอส
ประมาณเนี้ย
มอสมา ขอกระชาหน่อยกูจะ
แล้ว
AMG แบบที่แม็ก
ทีเนี้ย พี่ก็เลย
มอด มอดดูหลัง
เห็น ใช่ไม่เห็นความผิดปกติแล้วก็เลยลบ แท็กออกไปแล้วไม่เข้าลิงก์ แล้วเพื่อนก็เพิ่งมาบอกตอนหลังว่า มันมีคนที่กดเข้าไปในลิงก์แล้วโดนแบบแฮ็กเฟซทั้งเฟซหลักและเฟซรองคือแบบ แม่งเอ้ย
เจอพี่วันนี้ในเซิร์ฟ supporter ในดิเซิร์ฟ supporter มันมีคนในนี่เว้ย มีคนเอาอะไรมาให้ดูไม่รู้ มันมีคนแบบแชร์ลิงก์อะไรสักอย่างมา
ให้ดู
พี่
ดู
อย่า
ดีแม็กเรามาดูนักบินอวกาศของพวกเราขึ้นสู่ดวงจันทร์กันดีกว่า
เราบอกแค่นั้นแหละ
พี่
นั่นมัน
นั่นมันนก
ความเจริญ
นั่นมันนก
ไอพี่ถ้าเกิดกูมาถึง
นั่นมันนกไม่นั่นมันเครื่องบิน
พี่กันที่พวกพี่กูจะเปิดกระจายครั้งหนึ่งพี่
นั่นไม่นั่นมัน ความเจริญ
ไม่นั่นมัน ความเจริญ
โอ้ความเจริญกำลังตกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยถามไปทั่วนะไอ้สัส
เฮ้ยทันดูเลือดกูนะแป๊บนึงแป๊บนึงดูเลือดกูนะลองตีกูทีนึง
ไป อ่ะ What the ไปพี่ไปตีฟังการจอมพลังรอนักบินอวกาศของเรากลับมาดีกว่า
<laughs> ไม่ให้กูแทงให้ไหมขี้เกียจตี
กลับมาถึงแล้วท่านกูกลับมาถึงแล้วเพื่อน
เออ เอา
กูกลับมาถึงแล้ว
มอสกูมีของ
เฮ้ยเดี๋ยวกู ไปยืนแทงนะเพราะเพื่อนกูโทรมา